ชุดแต่งกายของชาวลัวะปลังเชียงตุงที่นี่ ปัจจุบันก็มีการพัฒนากันไปบ้างนะครับ แต่ก็ยังมีบางหมู่บ้านนั้นที่ยังคงอนุรักษ์ชุดแต่งกายของตัวเอง เช่น หมู่บ้านนี้
ป้าเป็นคนปลังวันไหล
เป็นวันแงกจ้า
วันแงก
จ้า
วันแงกใส่สุโขที่ไหนอ่ะ
จ้าใส่โคจิเนยจ้า
เออเธอจะพูดอะไร
อ๋อวันแรกอ๋อวันแงกเมียวเดี๋ยวหรือว่าวันอื่นจะใส่อ่ะ
มันวันแงกวันเฉียน
แงกวันเชียนวันลงวันโอฉีว่านก็ค่ะ
อ๋อที่ใส่สุโขที่ไหนอ่ะ
อ๋อจ้ายอ
อ่าเย้าไอ้ที่ที่กำไรมือที่บนห้องสั่งกำ
อันนี้เป็นไรตีค่ะ
อะไรนะ
อันไรงอกตี
ไล
กำลอยเออ
ไลงอกติ
เอออ๋ออันนี้ไรโชก
ไลซอก
ไรมักตัว
แล้วตีเอ่อซอยเนี่ยบนห้องสั่ง
อันนี้โมมุล
ที่สั่งนะ
โมมุล
เป็นสั่งซ้ำใส่
ใช้เงิน
อ๋อใส่เงินโมเมิน
ค่ะ ค่ะค่ะ
เป็นสั่งซ้ำใส่น้ำที่ไหนล่ะ
ยะพังนะไม่ถูกยะพังนะ
กลับแล้ว
อ๋อ
สวยอุไร
มันกลับป่วยแล้ว
แล้วแล้วสินรู้สินรู้ตัวสินรู้
มันไม่ป่วย
ป้าสิน
ชินชินหัดทางกล้วยค่ะ
ให้นางก้อยอ่ะ
อ๋อ
หมุนตัวอ่ะจังไรอ่ะหมุนหมุนโตหมุนหมุนโตอ่ะ
ถามน้องป่วย
ชุดชาวลัวะปลังกลุ่มนี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นเป็นอย่างมาก ดังนั้นทางทีมงานดีไซเนอร์ของชาวปลังณเวที ลัวะปลังสามแผ่นดินก็เลยนำเสนอบนเวทีในงานนี้ด้วยครับ
หันหน้าหันหน้าหันหน้าเข้ากล้อง แล้วเป็นสั่งซ้ำใส่สโคไว้ตั้งตั้งในยาวๆตั้งนอกซ้ำเป็นสั้นๆล่ะเหมือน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 เฮาอ่ะเหมือนเฮาอ่ะ
เมียว อ๋อ เป็นเมียวเมียวลอยค่ะ
อันนั้นไม่รวย
อ๋อมัน
เมียวลอย
สมานะอ๋อมันใจสโคยาว
ไม่ใช่เออไม่ใช่
มันเป็น
อยาก
อันนั้นชุบเคียนค่ะชุบเคียนค่ะ
ปอดปอดกันเนาะ
อันนี้ชุบเคียนไงค่ะ
อ๋อ แล้วแล้วอันไหนเป็นสังอันไหนตั้ง
เอออันนี้ ใช้
ลบ
รูปเป็นรูป
ลบ
ค่ะ
อ๋อ ที่ป้าตีสัง
อยู่ป่าอูป่าเมยค่ะ
อะไรอีกป้านี่จะตีสัง
ปลาสวรรค์
สวรรค์อ๋อยินดีค่ะ
ปลาสวรรค์
ยินดีค่ะยินดีเหมือนกันค่ะ
จ้า
ตามเอ็นลม
ชาวลัวะปลังที่ใส่เสื้อผ้าแตกต่างกันไปนั้น มันไม่ได้แปลว่าเราไม่ใช่ปลัง
เนินนับมนเอ่ยนั้นซื้ออีหลอดเพียว
แต่มันบ่งบอกถึงความหลากหลายของชาวลัวะ
อีกเอ่ยอีกไปตาอยู่นางกุรีสตามนมักอาองอุ่นเคเปรี ตาอิงรอดราคุ้งเงือโปใจเอ่ย ไปตาอยู่ นางพุ่มแอกเปกุรี อีกเอ่ยอี